สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับแอป Chang Delivery นะครับ วันนี้เราจะมากินอะไรกันนะครับ ช่วงเที่ยงนี้เรา ท้องเริ่มร้องแล้วนะครับ เริ่มหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาหาข้าวเที่ยงกินกันนะครับผม ขั้นแรกเข้ามาหน้าแอปนะครับผม อันดับแรกเราต้องไปที่แผนที่นะครับ แล้วก็เลือก พิกัด ที่ปัจจุบันนะครับของเรานะครับผม ร้านค้าที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับจะมีคำว่าส่งฟรีเมื่อครบ 100 ระยะทาง 3 กิโลเมตรนะครับ ที่ผมจะสั่งนะครับ ผมสั่งเป็นร้านครัวสุขไพศาลอันนี้ก็จะเป็นรายการ อาหารทั้งหมดนะครับ ร้านก็จะมี บางร้านก็จะมีแยกนะครับ แยกประเภทนะครับผม ผมเป็นเลือกเป็นกะเพราวุ้นเส้นหมูสับนะครับ แต่เพิ่ม ลงในตะกร้านะครับ อันนี้สามารถใส่รายละเอียดเพิ่มเติมได้ เช่นเผ็ดน้อยเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่คนที่เขาต้องการจะเพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นราคารวมนะครับ 200 บาทนะครับ แล้วก็ ที่อยู่การจัดส่งนะครับ แล้วก็ กดเลือกที่อยู่การจัดส่งที่เราต้องการให้ทาง biker นะครับมาส่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นยอดรวมนะครับ แล้วก็ข้อมูลการติดต่อนะครับ ก็เป็นเบอร์โทรนะครับสำหรับ user ใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยสมัครก็จะไม่มีตรงนี้ขึ้นนะครับ พอกดดำเนินการต่อนะครับ มันก็จะให้เรา ลงทะเบียน เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ก็เลยอาจจะกดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ วิธีการชำระเงินเนี่ยชำระเงินเป็นเงินสดกับทาง biker เลยนะครับ ส่วนใครจะชำระเป็นโอนนะครับ ก็สามารถโอนตรงกับทาง biker ได้เลยครับผม รอสักพักหนึ่ง biker ก็จะรับออเดอร์นะครับ แล้วก็เตรียมเงินให้พร้อมนะครับ รอรับสินค้า ที่บ้านได้นะครับผม